ไอระบบการส่องหานักเตะหรือระบบ Scouting ในเกม FM26 เนี่ย มันได้ถูกปรับปรุงครั้งใหญ่เลยแหละครับ โดยเฉพาะฟีเจอร์ใหม่ อย่างพวก Transfer Room และ Recruitment Focus ที่เคยเข้ามาให้คุณได้ลองใช้งานตั้งแต่ FM24 แล้ว และวันนี้ผมจะมาพาคุณไปดูทีละขั้นตอนว่า คุณจะใช้ 2 เครื่องมือนี้อย่างไร เพื่อหา Wonderkids หรือเพชรในตมกันดีกว่าครับ การใช้ Transfer Room In โดยวิธีแรกและง่ายที่สุดเลยก็คือ การใช้ฟังก์ชันเมนู Transfer Room In ครับ หลายคนอาจจะคิดว่ามีไว้แค่สำหรับสโมสรที่ต้องการขายผู้เล่นเท่านั้น แต่จริงๆ แล้วมันเหมือน portal ลับที่ผมได้ลองแล้ว จะมีสโมสรที่ร้อนเงิน ชอบมาเสนอ Wonderkids ที่พร้อมจะขายให้เราในราคาที่โดนใจเลยแหละครับ วิธีใช้ก็ง่ายๆครับ ให้คุณไปที่ Recruitment แล้วเลือก Transfer Room In 2. ให้คุณกำหนดคุณสมบัติ โดยคุณสามารถสร้างข้อกำหนด requirements ได้ง่ายๆ โดยการเลือกตำแหน่ง เช่น Striker และกำหนดช่วงอายุเป็น 15-21 ปี เสร็จแล้วกด Submit Requirements แล้วก็รอเลยครับ
The next day.
แค่เพียงภายในเวลาเพียง 48 ชั่วโมงในเกม คุณจะได้รับรายชื่อผู้เล่นที่ถูกเสนอเข้ามาให้ ดูตัวอย่างนี้ผมได้รายงานกองหน้าอายุน้อยศักยภาพดีเพียบเลย แถมค่าตัวใช้ได้เลย และที่สำคัญคือมันแทบจะไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรเลย แค่ใช้ฟังก์ชันนี้ คุณก็มีโอกาสได้นักเตะดาวรุ่งน่าจับตาแล้ว บอกเลยว่าวิธีนี้จะช่วยคุณหา Wonderkids ได้อย่างรวดเร็วอ้อแต่ถ้าคุณต้องการการค้นหาที่ละเอียดและต่อเนื่อง คุณต้องไปต่อที่วิธีที่ 2 นะครับ นั่นก็คือการตั้งค่า Recruitment Focus นี่คือวิธีที่เราจะล็อกระบบแมวมองให้ทำงานต่อเนื่องตลอดเซฟของคุณ ซึ่งใครที่เคยเล่นภาคที่แล้วน่าจะรู้ดีใช่ไหมล่ะครับ แต่สำหรับภาคนี้คุณต้องศึกษาระบบกันอีกนิดนะครับ โดยที่คุณจะต้องสร้าง Recruitment Focus ใหม่เลย ให้เลือกตำแหน่ง ซึ่งผมแนะนำให้เลือก Any Position หรือทุกตำแหน่งก่อนเลยนะครับ เพราะมันจะให้ผลลัพธ์ครอบคลุมที่สุด เลือก Ongoing ต่อด้วยตั้งค่าดาว ย้ำนะครับว่าสำคัญที่สุด ให้เราตั้ง current ability ความสามารถปัจจุบันตั้งไว้ที่ครึ่งดาว แล้วตั้ง potential ability ให้ตั้งไว้ที่ 2 ดาว ถามว่าทำไมต้องตั้งแบบนี้ ถ้าคุณตั้งศักยภาพไว้สูงเกินไป เช่น 4 ดาว คุณจะเจอแต่ผู้เล่นศักยภาพ 5 ดาวเท่านั้น และรายงานแมวมองก็ไม่สมบูรณ์แบบเสมอไป แต่กลับกัน การตั้งค่าแบบนี้จะขยายขอบเขตการค้นหา และทำให้คุณเจอช้างเผือกที่ถูกมองข้ามได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับอ้อเกือบลืม ตั้งอายุสัก 18-21 ปีกำลังดี ส่วนการแบ่งพื้นที่ส่อง เพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงสุด เราจะแบ่งการค้นหาเป็นโซนตามทวีปดังนี้เลยครับ โซนที่ 1 ยุโรป ตั้งเป็น ongoing แล้วมอบหมายแมวมองที่มีความรู้ในยุโรปไปสำรวจ โซนที่ 2 แอฟริกา เป็นทวีปที่น่าสนใจ มีเด็กเกิดใหม่โหดเกิดเยอะในปีที่ 2 ถ้าในทีมไม่มีคนเชี่ยวชาญทวีปนี้ ให้เลือกแมวมองที่มีค่า adaptability หรือการปรับตัวสูงๆ ค่านี้จะช่วยให้พวกเขาปรับตัวและหาข้อมูลผู้เล่นในภูมิภาคใหม่ๆ ได้อย่างรวดเร็วนั่นเองครับ ส่วนโซนที่ 3 เหมาะสำหรับอเมริกาใต้ เด็กเทพเยอะมากครับ และสุดท้ายส่วนโซนที่ 4 แนะนำให้รวมเอาเอเชีย โอเชียเนีย และอเมริกาเหนือเข้าไว้ด้วยกันครับ เมื่อตั้งค่าโฟกัสทั้ง 4 แบบเป็น ongoing เสร็จแล้ว แมวมองของคุณก็จะออกไปทำงานให้คุณตลอดเวลานั่นเองครับ
Few moments later.
หลังจากผ่านไป 1 เดือนในเกม ตอนนี้เหล่า scout ของคุณกำลังทำงานไปเรื่อยๆ และส่งข้อมูลมาให้คุณเรื่อยๆ ครับ คุณสามารถเข้าไปดูได้ตามนี้เลยนะครับ ให้ไปที่ Recruitment ต่อด้วย Player Database แล้วเปิดตัวกรอง Scouted Players Only แล้วไปที่ Edit Search ปรับอายุให้ตรงกับที่ส่ง scout 18-21 ปี และนี่ก็คือคุณจะเห็นรายชื่อผู้เล่นทั้งหมดที่แมวมองของคุณค้นพบ คุณสามารถกรองตามตำแหน่งที่ต้องการได้เลย และที่สำคัญที่สุดให้กดเรียงลำดับตาม recommendation แล้วคุณจะพบกับรายชื่อ Wonderkids ราคาดีที่พร้อมเซ็นสัญญามากมายเลยเลยครับ ซึ่งทั้งหมดนี้คือวิธีการส่องหา Wonderkids ตั้งแต่วันแรกของ FM 26 ที่ดีที่สุด และได้ผลที่สุดครับ ถ้าคุณได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆในคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องเราไว้ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
See you in the next match. See you in the next match. See you in the next match. แสงไฟดับแต่เกมยังไม่จบ เล่น FM ทุกคลิปคือบทใหม่